นี่ครับเราจะมาถามพี่บาสครับ เวลามวยเข้าข้างในเนี่ย
อ่ะ
กำแพงนะเขาตั้งกำแพงเห็นไหม
ตั้งเพลง
ตั้งกำแพงอย่างนี้
ก็อ่ะแก้ยังไง
วิธีแก้ครับวิธีแก้
จริงๆไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับเนี่ยตั้งดิ เนี่ยเวลานักมวยนะครับเจอมวยตั้งกำแพงอย่างเงี้ยอ่ะบางคนก็ดันอย่างเงี้ยยกเห็นไหมจริงๆแล้วมันง่ายครับตั้งปั๊บนะครับยกขาขึ้นมา
อ่า
ให้เหนือแล้วตบปุ๊บเฮ้ยโอ้
โอ้
ยเอาลองเออนี่ครับเนี่ยครับ
ว้าว อ่า
ตีตีไม่ได้ครับยกเข่าขึ้นมาให้เหนือเข่าเขาแล้วตบปุ๊บ
ปึ๊บปั๊บเอ้ย
ปึ้ง อ่า
อ่า
เห็นไหม
นี่นี่นี่
ได้ไหม
อ่า
อ่า
นี่ไม่เชื่อไม่ไม่เชื่อนี่นี่พรสวรรค์ล้วนๆครับเมนิโมครับผมนี่เมนิโม
อ่า ตั้ง
อ่าปั๊บ
ตั้งตรงปั๊บปุ๊บเงี้ยมันก็ยกเฮ้ยเฮ้ยอ่า
ปึ๊บไอ้ นี่ครับนี่
หรือหรือครั้งนี้ยกได้นี่ครับปุ๊บ
ปึ๊บปังโอ้ย
ป๊ะอ่า ก็ปัดใช้เข่าปัด
อ่า
ใช้เข่าเข่าปัดเขาแล้วก็แทงสวน
นี่นะครับได้ได้ได้นี่คืออีกวิธีหนึ่งครับนี่นี่นี่เจ๊จริงตัวจริงครับผม
ได้ไหม อ่าไม่ได้โม โอเค